จอนนี่แซ่บครับพี่น้องถามมากินแล้วท่านบอกว่าไม่อร่อยไม่แซ่บผมไม่คิดตังค์ครับอีหลีบ่คิดตังค์ มาดู มาชิมดู มาอุบลอย่าลืมนะครับจอนนี่แซ่บอุบลราชธานี บักพริก สวนบ้านเฮา หน่วยใหญ่ๆตับกับตับสดๆจานละเก้าสิบบาทครับต้มถ้วยละร้อย อืมข้าวเหนียวเก้าบาทอืม อืม เมนูมีเยอะแยะมากมายครับแต่มื้อนี้ผมเอามามาสั่งมากินแค่สองอย่าง นี่ครับ อืม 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 แซ่บ รสแซ่บพอกินตังค์ครับมาเด้อ ตายตายตายกูเผ็ดกูเผ็ดน้ำแน่น้องละเผ็ด เผ็ดเผ็ดได้ขอน้ำแน่น้องเผ็ด นะพี่น้องครับ รู้ใต้นี่ มีโอกาสมาอุบลราชธานี อย่าลืมแวะมาเช็คอินมาทานข้าวอาหารไทยจีนซีฟู้ดลาบขมต้มแซ่บที่จอนนี่แซ่บอุบลนะครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันเที่ยงคืนนะครับ ที่จอดรถมากมาย เรามีทั้งห้องแอร์ ซุ้มห้องแอร์ห้องคาราโอเกะห้อง วี ไอ พี เยอะแยะครับ